รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
เอาละ
ห่างกันขนาดนี้พอไหมคะ
พอแล้วเออ
เออคือวันนี้เนี่ยเป็นการทำงานครั้งแรกในเกือบสองเดือนอะคือเราไม่ได้เจอกันเลยแล้ววันนี้เป็นการทำงานที่รู้สึกปลอดภัยปลอดภัยอาจารย์ลิง
รู้สึกว่าปลอดภัยมากที่สุดแล้วก็อุ่นใจนะต้องขอบคุณทีมงานนะ
ใช่ไม่แล้วก่อนที่จะถ่ายทำนะคะทุกคนได้ผ่านการสวอปเรียบร้อยนะคะแล้วก็อยู่ในมาตรการที่ปลอดภัย
ถูกต้อง ครับผมเอ้า
เรามาดูกันดีกว่าว่า
เอา
ดวงเราจะเป็นยังไง
พร้อมเลยไหมล่ะ
พร้อม
เราไปพบกับพวกเขาจี๊ดจี๊ดทั้งนั้นฮะสิบสองท่านสิบสองราศีครับ
ไปเลย
ก็ออกตระเวนทุกคืน ก็ออกตระเวนทุกคืน ดึกก็ยังจะยืน ก็ยังจะยืน เฝ้าหนูอยู่ทั้งคืนคืนนี้ไปฟรีกา ก็ออกไปหาแม่คนงามปิดสัญญาณโทรศัพท์ติดตามตัว ติดตามตัว บอกกับเมียว่าติดงานสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี เมียพี่มาอยู่นักหนู ขอพี่ไปส่งได้ไหม ห้องเล็กสักเท่าไรพี่ไม่เกี่ยงเลย
ผู้ชายเจ้าชู้แม้แต่รู้หนูก็อยากเข้ามาดู รู้ของหนูหนูไม่ให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้มาขอดู จู้ฮุกหนูเกลียดผู้ชายเจ้าชู้
เพลงนี้ยอดวิวเขาถึงนั่นยังอ่ะ
ยอดวิวถล่มทลาย
เอ่อโทษครับเพลงนี้ยังอยู่อีกเหรอครับเนี่ย
ไอ้นู่นนู่นพวกล้านร้อยล้านวิวนู่นทางโน้นนู่น
นี่พี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊คมาครั้งแรกด้วยกับรายการศึกสิบสองราศี
เดี๋ยวจะอาศัยเขาหน่อย
เออวันนี้เรามีเอ่อชาวต่างชาตินะครับ
น้องเหรอครับ
น้องใจใช่ครับ
น้องเป็นคนที่พูดชัดมาก
โอ
เออ้
ไม่มีหรอกอะไรแบบนั้นครับ
ไม่มีหลอดนะครับ
ไม่ไม่มีไม่มี
แต่พี่
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำ
เช้า
เช้า
ชามขาวคว่ำค่ำ
ชาว
ชาวอะไรชาวอะไร
ถามไม่ได้ถาม
ไม่มันมันยากไปเอาง่ายๆให้น้อง
เอาง่ายๆ
โอเค
ฟังนะ ยายมอยขายหมี ยายมีขายหอย
ยายมอยขายหมี ยายขาย อันนี้น้องผิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ น้องผิดครับ แต่แพทชอบ
อันนี้ที่เป็นมีวลีเด็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยากอยากฟังอยากฟังเลยอ่ะ
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
แหลก
แล้วมันจะมีแบบคึกตามมาทำไม
มันมามาด้วยธรรมชาติครับ
แต่นี่พูดไทยเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
เก่งขึ้นเยอะนะ
เมื่อกี้ที่พูดภาษาไทยเมื่อกี้
ลองคุยกับพี่บาสสิ
ผมก็พูดไปว่าชัดแล้ว คุณก็ยังเอาคนพูดไม่ชัดมาคุยกับผมอีก
เอาโอเค
เรามาเปิดศึกข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่า
เปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้ปลดล็อกความจน อยากปลดมากเลยอาจารย์
ความจนที่เหลือ
มันจะไป
นะ
และแพทตอบว่าราศี
ราศี
พฤษภมาสุ
แหม
ทำไมทำไม
ตอบเขาเพราะว่า
เพราะเขาขาวค่ะเลยตอบเขาคือจริงๆอ่ะอันเนี้ยไม่เกี่ยวกับมาสู่เกี่ยวกับคนใกล้ตัว ราศีนี้แล้วเพิ่งจะลอนช์ผลิตภัณฑ์ แล้วยอดคือพุ่งเลย
เนอะ
เลยแบบเฮ้ยดวงเธอมาเธอแล้วตอนเนี้ยคือเขามีโปรเจกต์เยอะพอเหมือนเขาทำตัวหนึ่งแล้วปุ้งเขาเลยวางไว้เยอะเลยรู้สึกว่าเอาละฉันว่าแกมาแน่ๆก็เลยคิดว่าคนราศีคนราศีนี้น่าจะปลดล็อกได้
โอเค
แล้วมาสู่ตอบว่าราศี
ราศีกุมที่จ้าเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะสวยให้เขาตอบให้เขาตอบเราเป็นผู้หญิงเราไม่ต้องตอบเอง
เพราะว่าก็อย่างช่วงนี้ครับเป็นช่วงเป็นช่วงโควิดด้วยนะฮะพวกงานที่ต้องพบเจอคนอีเวนต์อะไรมันก็น้อยลงแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องโลกออนไลน์เนี่ยคนน่าจะดูกันเยอะขึ้นแล้วก็เปิด YouTube เปิดอะไรบ่อยก็เห็นเขาตลอดเด้งขึ้นมาหน้าฟีดตลอดคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่แบบพลิกเขาขึ้นมาได้แบบสุดๆเลยฮะ
เฮ้ยแต่ของคุณน่ะคุณเองก็ใช่ย่อยนะละครละครก็เพิ่งจบเพิ่งอะไรไปเนี่ย
เพิ่งจบไปครับ
เออเรตติ้งก็ดีอยู่นี่
ใช่ฮะ
เออ
แล้วแพรวาตอบว่าราศี
มังกรพี่บาส
คุณพ่อ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เรารู้สึกว่าเห็นเขาแบบเพิ่งทำบ้านเพิ่งซื้อบ้านทำออฟฟิศซื้อบ้านสองหลังแล้วจะมีแบบออฟฟิศตรงกลางเชื่อมบ้านหนูรู้สึกว่าการที่จะจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะแบบน่าจะปลดหนี้ได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะน่าจะรวยได้ง่ายเพราะว่าลูกสาวเขาตอนนี้ก็แบบ in love แบบมีงานเยอะแยะก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นพี่บาส
อันนี้ก็อยู่ในโลกออนไลน์เหมือนกัน
ใช่เยอะ
ตอนนี้คนในโลกออนไลน์เขาถือว่าบูมอยู่
เขาไม่ได้เขาไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์หรอกครับเขาก่อลูกสาวเขาครับ
อ๋อ
ของลูกเขา
ลูกเขา
ผมผมก็อยากอยากจะตอบลูกนะแต่ว่าผม
แต่รับลูกเราก็กตัญญูไงเราก็จะรวยไปด้วย
เขาถามว่าคนราศีไหน
ใช่
ใช่ไหม
เขาจะตอบราศีลูกเขาเดี๋ยวแพทแปลให้แพทพอเข้าใจ
จำไม่ได้
แต่เขาจำไม่ได้ว่าลูกเขาอะ
เกิดราศีอะไร
ใช่ใช่ใช่โอ้ฟังผมออกเนี่ย
เออ ลูกพี่เกิดวันอะไรเดือนอะไร
เดือนไหนวะ
ลูกเราใช่ไหม
พฤษภาพฤษภา
วันที่
ยี่สิบเจ็ดพฤษภา
โอ้ยก็พฤษภ
พฤษภ
ก็ถูกแล้วไง
ใช่ไหม แล้วน้ำฝนตอบว่าราศี มังกร ที่สมรักเช่นเดียวกัน
ใช่จริงๆเหตุผลหลักเลยก็เหมือนกันเพราะว่าแบบหนูก็ดู YouTube ของที่บ้านก็คือแบบยอดวิวสูงส่ง ติด top สิบ ประเทศไทยตลอดค่ะแล้วก็เพิ่งผ่านช่วงโอลิมปิกมาเพิ่งได้เหรียญทองใช่ไหมคะ
โอ้นานแล้ว
ปีไหนจ๊ะ
หนูล้อเล่นคือว่ามันเพิ่งหมดช่วงโอลิมปิกไปแล้วก็มีข่าวกลับมาว่าแบบเป็นคนไทยที่แบบมีฝีมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็รู้สึกว่าน่าจะรวยอยู่แล้วก็รวยขึ้นไปอีก ค่ะก็เลยตอบมังกร
กี่ปีมาแล้วนะพี่บาส
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถามว่าโอลิมปิกกี่ปีมาแล้ว
ยี่สิบห้าปีแล้ว
ยี่สิบห้าปี
เฮ้ย
นี่น้องเขายังจำได้
แพรวาอายุถึงยี่สิบห้ายัง
ปีนี้หนูยี่สิบหกค่ะ
อ๋อก็คือเกิดมาปุ๊บพี่สมรักได้เหรียญทองปั๊บ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าใครได้
ตอนแม่เขาก่อนจะคลอดเนี่ย แม่เขาบอกลูกตื่นเอาดูทีวีลูกดูสมรักชกนี่ดูเด็กในท้อง
อย่างนั้นเลย
แล้วแพรตอบว่าราศี ธนูพี่จอยเฮ้ยฉีกฉีกเพราะอะไรคะ
อันนี้มาจากเพื่อนสนิทส่วนตัวค่ะ
เพื่อนสนิทส่วนตัว
คือเพื่อนที่สนิทตั้งแต่เด็กอะค่ะ
เขามีเพื่อนสนิทส่วนตัวกันด้วยเหรอเพื่อนสนิทส่วนตัวมีมีไหมคะเพื่อนสนิทส่วนตัว
แล้วก็เพิ่งไม่ส่วนตัวไปสักพักค่ะ
เพิ่งจะเป็น
อยากจะรู้
ไปสักพักค่ะ
ก็ก็คือตอนนี้ไม่ส่วนตัวละเป็นสาธารณะละค่ะ
โอเค
ทำไมถึงเป็นธนูคะเพื่อนสนิทส่วนตัวเขาเขาเฮงเหรอคะช่วงนี้
อ่าคือก่อนหน้านี้เหมือนเขาไม่มีงานเลยตั้งแต่โควิดแรกอะค่ะแล้วเขาก็
โอ้ดูสิไม่น่าเชื่อเหมือนเราเลยอะ
แต่ว่าเหมือนล่าสุดเขาก็เพิ่งได้งานไปหลังจากที่สมัครแบบโอ้หลายที่มากๆก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเพื่อน
ทำงานบริษัทเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเอ้ยใครมีงานช่วงนี้นี่ถือว่า
จริง
ไม่ธรรมดานะ
ใช่แล้วอยากจะบอกคนที่มีงานทำอยู่นะว่าตอนนี้ต้องแบบขยันแล้วก็ enjoy กับการทำงานไปเถอะ
enjoy รักษามันไว้ให้ดี
แล้วยิ่งแบบว่าอยู่ในบริษัทที่งานเยอะอย่าเพิ่งบ่นทำไปเถอะ
อืม
แปลว่าบริษัทยังอยู่รอดเราต้องทำ
อ้าว
มามาถึงพี่แซคค่ะ
อันนั้นก็เริ่มจะไม่มีงานแล้วนะครับ
ถึงคิวผมแล้วครับ
เป็นไงงานโชว์คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
โอ้นานมากเลยครับนานจนจำไม่ได้เลยครับ
ครึ่งปีนะครึ่งปีได้นะ
นะโอ้ยเยอะกว่านั้นครับน่าจะเกือบปีแล้วครับ
คิดดูขนาดพี่แซคนะเมื่อก่อนต้องแบบโหไม่มีคิวเลย
ไม่มีคิวมาเราขอเนี่ยนี่คือครั้งแรกของเขานะ
ใช่
เพราะว่าเขาไม่มีคิวมารายการเราเลยตอนนี้เขารับทุกงานเพราะเขาไม่มีเงินแล้ว
ยกเลยไหมครับ
ยกได้เลยค่ะเราแต่ตอบว่าราศีมังกร
ครับ ผมว่าราศีของพี่สมรักช่วงนี้ผมว่ากำลังจะมาแรงครับผมเนื่องด้วยอ่ะ ลูกสาวหนุนด้วยน่าจะเป็นราศีที่กำลังจะมาครับ
เขาถามราศีไหน แล้วมังกรมาเกี่ยวอะไรกับลูกสาว
เอาเป็นลูกสาวหนุนไงครับ ลูกสาวหนุนด้วยไงผมเปลี่ยนที่ได้ไหมครับ
มาถึงพี่บาสค่ะมีคนตอบพี่บาสเยอะเลย
เมื่อกี้ผมนั่งพิจารณาดูหัวเห็นคน
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เลย เนี่ย
แต่ว่าแม่ พี่แจ๊คเลยนะ
เอ้า
ใช่ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีราศี เออแต่งตัวมกซกอะไรเงี้ยตอนนี้ดูดิผมเผ้าขึ้น
ซกงก
มกซกอะไรเราซกมก
ตอนนี้ทาเยลผมขึ้น หน้าผากใสเลยราศีขึ้น
ครับ
ช่วงนี้โควิดงานไม่มีแต่ว่าเพลงเขาอะ
ครับ
เพลงเขาดังมากยอดวิวขึ้นเรื่อยๆตรงเนี้ยได้ตังค์ไอเพลง
เพลงอะไรนะ
เพลงอะไรเพลงอะไรตอนนี้
เพลงสายว่าชิวถิงกันน่ะ
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนผมนะครับ ผมอยากไปที่อื่นแล้วครับ
ก็เพลงสายว่าชิวถิงกันยอดวิว
มันก้องห้วยไร่
ก้องห้วยไร่ครับผม
คนละคนเหรอ
เออ
ไม่แล้วแล้วเพลงอะไรเอง
คำแพงครับ
เออคำแพง
โอ้ย
รู้จักไหมรู้จักเพลงเขาไหม
รู้ครับใส่ว่าชิวถิงกัน
ไม่ใช่ คนละคน การใส่เสื้อผ้ามันต้องขนาดนั้นเลยเหรอฮะตีชา
เฮ้ย
ไอ้นี่คือโสดจริงหรือเปล่า
จริงๆอ่ะที่ต้องลดสถานะกับเขาอ่ะเพราะตอนเนี้ยก็ ก็มีคนใหม่จริงๆเพราะถ้ายังค้างคากันเราก็จะเปิดตัวเขาไม่ได้
เฮ้ย
พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิก
ร่วมเปิดศึกโดย ลลิน พร็อพเพอร์ตี้ สบู่เบนเน็ตสูตร ซี แอนด์ อี เครื่องดื่มอิชิตัน วิตซีซี
ราศีใดในช่วงนี้ปลดล็อกความจนอาทิตย์หน้าตอบว่าราศี พฤษภ
เขาคือใครอ่ะเขาแบบเขาเราต้องสนใจเขาหน่อยแล้วพอเราดูแล้วอ๋อพี่วิลิงพูดว่าละครก็เพิ่งจบไปแล้วนี่ก็คือเป็นราศีของแฟนเก่าด้วย
อ้าวหยุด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  คือสถานะแฟนปัจจุบันคือเป็นแฟนเก่าแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะแฟนเก่าคนต่อคนล่าสุด
แล้วเธอไปยุ่งอะไรกับแฟนเก่าล่ะ
ไม่ก็คือบอกว่าคือเราดูว่าชีวิตเขามันดีขึ้นไงเขาปลดล็อกความจนอะไรอย่างนี้ไงเราก็เลย
ตั้งแต่เขาเลิกกับเราชีวิตดีขึ้น
ค่ะเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ คือราศีของเขาเนี่ยชีวิตดีขึ้นแล้วก็บวกกับเบสด้วย
อ๋อลูกลูกของพี่สมรัก
ลูกของพี่สมรักค่ะราศีนี้คือมาเลยช่วงนี้ก็เลยคิดว่าปลดล็อกแน่นอนน่าจะไม่ปลดล็อกแล้วอาจจะรวยอยู่แล้วรวยขึ้นไปอีกค่ะ
แล้วมาสู่ได้ไหม
ไม่ไม่มีวันติดเลย
ไม่ติดเลยนะ
คุยกันไงก็ไม่ติด
ก็มานี่ก็ได้นะครับ
มามาสู่ไม่มาก็มาแซกได้นะ
มาจันจิค่ะ แล้วจันจิตอบว่า ราศี
ตุล
ฟิลิปจันจิว่าเพราะว่าคอนเทนต์นี้จันจิเห็นงานน้องเยอะมาก มันเป็นช่วงที่ขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกค่ะ จริงๆ ถ้าถ้าดูแล้วน้องเขาพูดชัดมาก อันนี้น่าจะถ่ายนานแล้ว แล้วตอนนี้เพิ่งมาบูม ตอนนี้ก็เลยแบบว่าคิดว่าน้องกำลังจะรวยขึ้นอีกขึ้นอีกนั่นเองค่ะขอตอบว่าเป็นราศีตุลค่ะ
จริงๆถ่ายไปนานแล้วหรือเปล่าหรือว่า
เออสี่ปีที่แล้วครับ
สี่ปีที่แล้ว
คือสี่ปีที่แล้วตอนนั้นเรายังพูดไม่ชัดจริง
ๆ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดอยู่นะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วชัดขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้ก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ
พี่ก๊อฟค่ะ
พี่ก๊อฟ
ครับผมราศีนี้เลยครับ
ธนูจอย
ทำไมถึงเป็นคุณจอย
เห็นด้วยกับน้องแพรเพราะว่า
เห็นว่าพี่ไม่ค่อยมีงานใช่ไหม
ไม่ใช่
อย่าว่าแต่พี่เลยตัวเขาก็ไม่มี ตัวเขาก็ทำอะไรกับเมียกับหมากับลูกเขาอยู่นั่นแหละ
คุยไปเรื่อยนะ
ไม่เมื่อกี้พอมีคำถามมาปุ๊บใช่ไหมบอกว่ากำลังจะปลดล็อกความจน พี่จอยพูดมาคำเดียวเลย ไม่มีอะไรให้ปลดแล้ว ก็เลยอยากจะอวยพรพี่เขา
อุ้ยขอบคุณค่ะ
คือแต่ว่าตอนนี้คือตามลัคนาราศีเนี่ยราศีธนูอ่ะดวงกำลังเปิดก็หวังว่าพี่จะแบบว่าปลดล็อกความจนมีเงินมีทองเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็พอได้เงินแล้วก็อย่าไปเลี้ยงเด็กอีกนะ
เลี้ยงเด็กค่ะพี่แม่
ลูกเขาเด็ก
เออนั่นแหละเลี้ยงลูกครับ
พี่จอยจะตอบว่าราศี สิงห์
เฮ้ยตอบกันไปมา
ไม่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 แต่พี่อะเขียนนานแล้วพี่เนี่ยเอาเซนส์เอาเซนส์เขาว่าเพราะว่าพอพี่มาถึงเนี่ยพี่ก็เจอเขาคนแรกเลยพี่คิดว่ามันน่าจะแบบมีอะไรดีๆเกิดขึ้นน่าจะน่าจะปลดล็อกได้แล้วดูจากราศีนะราศีที่ฟังฟังมาเราก็ฟังมาเยอะเหมือนกันนะก็มีสายมูบ้างอะไรบ้างก็คิดว่าเอ๊ะราศีเนี้ยมันมาแรงมากราศีสิงห์เนี่ย
โอเค
ฟิลิปค่ะ
ฟิลิป
สิงห์พี่ก๊อฟ
เอ้ยเขียนสวยนะโอเคอยู่
นี่คือเขียนภาษาไทยเองได้
ได้จริงๆลอกครับจาก
อ๋อลอกเอา
แล้วทำไมถึงตอบสิงห์อะคะ
เอ่อมีสองเหตุผลก็อันดับแรกเขาเท่มากครับ
เขาเท่มากเอาอะไรมาตรวจตาดูเขาฮะใช้ตาหรืออะไรดู
เฮ้ยเฮ้ยเชื่อนะเด็กไม่หลอกไม่ไม่โกหก
เด็กไม่หลอก
ยังไงยังไง
ดีนะมันมีแมสปิดอะ
ดูตอนเขาพูดกับคนอื่นหลังเวทีก็เออรู้สึกว่าเขาเท่ก็แบบเหมือนอยากให้เขาเฮงๆรวยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องก็มีเพื่อน เพื่อนสนิทส่วนตัวด้วยครับ
แน่
แล้วสนิทส่วนอื่นกับเขาด้วยไหม
ตัวอย่างเดียวเหรอ
ตัวอย่างเดียวเหรอ
ตัวอย่างเดียวครับตัวอย่างเดียวครับก็ก็คือว่าตอนนี้เหมือนเขาโดนไล่ออกจากงานของเขาแต่ว่าอยู่ดีๆเขาได้งานใหม่ที่ดีมากที่น้องเกือบอิจฉา แล้วเขาได้เงินเดือนดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าทำงานจากบ้านได้ เราก็เหมือนว้าว
สบายเลย
เลี้ยงข้าวหน่อย
ดีใจเขาด้วย
ใช่ดีใจมาก
ครับ
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ปลดล็อกความจนคือราศี
ราศี
มีคนตอบถูกนะครับ
มี
ราศี
เหรอ
กุมครับ
อุ้ย
นี่จ้ะ นี่ มาสุ
ทำไมเก่งอย่างเงี้ย
นั่นนั่น
ราศีที่ในช่วงนี้ปลดล็อกความจนได้แก่ชาวราศีกุม ผมขอแสดงความยินดีครับราศีกุมเนี่ย มีดาวพฤษฎีโคจรทับเรือนชะตาราศีมาตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาที่ผ่านมา แล้วอยู่ไปจนถึง วันที่ยี่สิบแปดกันยายนที่จะถึง ดาวพฤษฎีเป็นดาวตัวแทนของเรือนการเงินเรียกว่ากระดุมพระ และเป็นดาวตัวแทนของเรือนลาภะ กระดุมพระคือเงินลาภะคือโชคลาภโคจรทับดวงชะตา และขณะนี้ดาวดวงดังกล่าวโคจรถอยหลังทับ ก็แปลว่าเงินหล่นทับมันก็น่าจะปลดล็อกความจน ทีนี้ ปลดมากแค่ไหน ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมทุกคนแม้เกิดราศีเดียวกัน แต่พื้นดวงไม่เหมือนกัน สถานการณ์อย่างนี้ ชาวราศีกุมอย่าท้อแท้อย่าหมดแรงอย่าอ่อนกำลังแล้วลุกขึ้นสู้ฮึด วาระเวลาอย่างนี้คุณสู้แล้วรวย คุณจะสามารถปลดล็อกความจนได้ สติปัญญาจะนำพาไปซึ่งโอกาส ช่องทาง ที่จะนำคุณไปสู่ การเกิดรายได้การใช้หนี้ใช้สิน การมีโอกาสมั่งมีรวยแปลว่ามีมากกว่าที่เคยมีหรือหมดหนี้หมดสิน เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ปลดล็อกความจนได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ
ก็ถือว่าแบบว่าขึ้นหน้าฟีดตลอดถูกไหม
อืมเขาเป็นเจ้าแม่ TikTok เอาง่ายๆนะเป็นแอปพลิเคชันแบบว่าที่เล่นแล้วก็มีคนติดตามเยอะ
อ๋อขอบคุณ
ต่างชาติก็ follow เขานะเราซื้อใช่ไหมเราซื้อเยอะ
ไม่ใช่ไม่ซื้อเลย ไม่ซื้อเลยหนูทำแบบแค่นี้นิดเดียว
เฮ้ยไม่นิดเดียวแล้ว
ต้องทำยังไงนะ
ทำอย่างนี้ค่ะแล้วก็ทำอย่างนี้แค่นี้เลยแค่นี้เลยแนะนำทุกคน
ไอ้ลองสิ
อ่ะ
ได้เว้ยได้เว้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
เอาเอาต่อไปต่อไป
เฮ้ย
โอ้แต่นางก็จะเซ็กซี่ตลอดแต่ไม่ใช่แค่เรื่องเต้นนะจ๊ะเดี๋ยวนี้เขาแบบว่าขายเสื้อผ้า
อืม
การขายเสื้อผ้ามันต้องขนาดนั้นเลยเหรอฮะตีชา
ว้าว
ว้าว แต่งตัวโชว์เลย
ยังไม่ได้บอกราคาเลยค่ะ ใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ตัวนี้เป็นการประมูลเพราะว่าเอาตัวนี้ดิฉันไม่เซ็ตราคาแต่ตัวนี้นะคะเป็นการประมูลค่ะให้ราคาสูงสุดก็เอาตัวนี้ไปเพราะว่าเอ่อจะเอาไปช่วย charity นะคะ
มีคน ซี เอฟ เยอะไหม
เออ เอฟ เยอะไหม
เยอะมากเลยค่ะแต่ว่าดิฉันไม่ได้ขายในราคาที่แพงเลยขนาดนั้นไอ้เงินที่เราได้เนี่ยเราก็เอาไปช่วยมูลนิธิที่เราทำด้วยค่ะก็เป็นอย่างนั้นมากกว่า
เขาไปช่วยคนนะ
โอ้ใช่ช่วยคนด้วยแจกอาหารอะไรด้วยใช่ไหมในช่วงโควิด
เห็น เออหนูไปด้วยใช่ไหมหนูลงพื้นที่ไปด้วย
อ๋อไปด้วยเลยค่ะ
นี่นะฮะก็แพ็คข้าวทำแพ็คข้าวแพ็คข้าวไปหนูหนูทำกันเองที่ไหน
ค่ะ ก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งเขามีร้านอาหารอยู่แล้วเขาก็เลยใช้ ingredient ที่ที่มีอะค่ะ
สมมติว่าคนที่จะเอาของมาช่วยเอาอะไรก็ก็มาลงที่นี่ได้
ได้เลยค่ะ
อย่างนี้มันก็กลายเป็นว่าได้ช่วยเหลือคนเยอะเลย
ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์พวกหนูไปไปอยู่ด้วยแล้ว
เออ
ทุกๆอย่างเลยค่ะ
เออมีโปรเจกต์อย่างนี้ก็โพสต์ใน
อันนี้
ไอ จี นะเผื่อคนจะได้ร่วมทำ
ค่ะ
เออ
กันได้เยอะๆนะ
ค่ะขอบคุณ
เอออันนี้
คะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อันนี้หนูก็เขียนไปเองนอกเฟรม
ตอนนี้ตอนนี้แฟนอยู่เมืองไทยเหรอ
อยู่เมืองไทยอะค่ะ
อ๋อเขากลับมาเจอกันนานยัง
เขากลับมาหาหนูเพราะความรักอะค่ะ
ไอตอนที่มันห่างกันมันห่างกันนานขนาดไหน
ห่างกันครึ่งปี
แล้วเขาก็อดทนไม่ไหวแล้วเขาก็บินมาหาเรา
เราที่เราอดทนไม่ไหวแล้วบอกต้องกลับมา
เออ
ค่ะ
กักตัวนานแค่ไหนก็ต้องกลับมาแต่นี้ได้ข่าวว่าคุณก็จะไปสวีเดนแล้วไปหาแม่
ต้องกลับมา ค่ะใช่ค่ะไม่ได้เจอมาสามปีแล้วค่ะก็มีแม่น้องครอบครัวอยู่ที่นั่น
อืม แล้ว
เอาแต่พูดถึงงานแบบว่าทาง YouTube เราก็ยังไปอยู่นู่นมันก็ถ่ายได้
ก็ทำได้ไง
ใช่ใช่หนูก็เลยคิดว่า
เนาะ
moment เนี้ยหนูดีใจมากเลยที่หนูจะปลดล็อกความจนเพราะว่าหนูเนี่ยกำลังจะทำ YouTube
อืม อืม โอ้โหจ้า โอ้โห
หนูก็เลย oh my god what's happening right now ก็เลยฝากทุกคน
โอ้ โอ้โห
subscribe ด้วยนะคะยังไม่มีช่องจะเปิดวันนี้เลย
โอ้ โอ้
ใช่
โอ้ย
ก็คือช่วงนี้นะคะสำหรับแบบว่าใครเครียดๆต้องการคลายเครียดแนะนำให้ดูติชาจะได้ความสุขจะได้แบบว่าความบันเทิง
อืม อืมเพราะเขาแหละเครียดเขาเลยทำแบบนั้นนะฮะ
เออ ใช่ไม่
เขามาจากความเครียดของเขานี่แหละฮะขอบคุณนะครับติชา
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกหนึ่งคนค่ะนั่นก็คือมาสุ
โอ้ อ่าเอาละข้อหน้าจะมีคนถูกหรือผิดนะครับจะเป็นเรื่องอะไรดีหรือร้ายสักครู่ครับ
Oh my god เป็นสิ่งที่รอมานานค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องการจะปลดล็อกความจนจริงๆโอ้โห moment นี้คือแบบ ไหลมาเทมานะคะเงินไหลมาเทมา <laughs> ดีใจค่ะดีใจมากราศีกุมเราจะรวยไปด้วยกัน
ราศีใดในช่วงนี้อ้วนได้อ้วนดี
สองสามปีที่ผ่านมา ผมผอมมากครับแต่ตกมาปีนี้ผมน้ำหนักเกือบเจ็ดสิบ
ไอ้นี่คือโสดจริงหรือเปล่า
จริงๆอ่ะที่ต้องลดสถานะกับเขาอ่ะเพราะตอนเนี้ยก็ ก็มีคนใหม่จริงๆ
พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิก